คือว่า จะมีการมอบมอบ ของขวัญให้น้องนะคะของขวัญก็คือที่พวกเราแบบ รวมรวมกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นเงินจำนวนห้าหมื่นบาทเป็นเช็คเงินสดนะคะเดี๋ยวจะให้ ปอน อันนี้เป็นเช็คเงินสดห้าหมื่นบาท
นี่นี่หันมาด้านนี้พี่
ของแฟนคลับทุกคนนะคะ
กุ้งกุ้งกุ้งหันมามุมนี้หันมามุมนี้ หันมามุม
หันมานี่
พี่โจ
พี่โจหันมานี่
เพราะว่าจะไปไว้กับคนแบบใช่ป่ะ
พี่โจ มอบดิ หันมาด้านนี้
กันอ้าวกันยังไม่มอบเลย กุ้งมอบกุ้งมอบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คือมีหมด อาทิตย์สุดท้าย
พี่กุ้งพี่กุ้งอย่าเพิ่งหันมาด้านนี้
จากแฟนคลับทุกคน ทุกคนนะครับ แล้วก็ของขวัญจากแฟนแฟน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรวบรวม
ขอรวมนะ
ใครใครจะให้ของกันก็มานี่ไงแล้วก็